จะเป็นยังไงเมื่อสุดยอดตำรวจสากลรวมมือกับผู้ช่วยอัยการเขต เปิดโปงการเงินของธนาคารชื่อดังระดับโลก สวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าระทึกขวัญ เรื่อง The International หนังปี 2009 นำแสดงโดยไคลฟ์โอเวน นาโอมิวัตและอูลิสทอมเซน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นายเยอรมัน หลังลูอิสยืนรอสายข่าวที่กำลังคุยกับชายคนหนึ่งอยู่บนรถพักใหญ่ก็พบสายข่าวเดินออกมา แต่พอสายข่าวจะข้ามถนนมาหาเขา จู่ๆก็ล้มฟุบลงไป เขาจึงรีบข้ามถนนไปดูจนโดนรถชนสลบไปครับ เมื่อลูอิสฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาลก็ได้รู้สายข่าวเสียชีวิตแล้วทำให้เขาเสียใจ แต่พอไปพิจารณาร่างของสายข่าวดีๆ ก็พบรอยเล็กๆหลังต้นคอ จึงขอให้ทำการชันสูตรศพณสำนักงานอัยการเขตนิวยอร์ก เอเลนอร์ผู้ช่วยสาวกำลังอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดให้อัยการฟัง แต่อัยการก็ไม่สน เพราะต้องการให้ประสานกระทรวงยุติธรรม เรื่องนำชายคนที่คุยกับสายข่าวเข้าโปรแกรมคุ้มครองพยาน ทันใดนั้นลูอิสก็โทรมาบอกข่าวร้าย เรื่องสายข่าวเสียชีวิต นั่นเลยทำให้เธอตกใจและเสียใจมาก แล้วภาพก็ตัดมาที่ลูอิสกับเอเลนอร์กำลังอธิบายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจของเยอรมันฟัง ว่าสายข่าวถูกจัดการด้วยสารพิษอะไรบางอย่าง แต่พวกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อ จนเธออธิบายว่ากำลังสืบสวนคดี โดยได้ร่วมมือกับตำรวจสากลหรือลูอิส เพราะได้ข้อมูลมาว่าธนาคาร IBBC ภายใต้การบริหารของประธานชื่อโจนัส มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งมิจฉาชีพ แต่แทนที่พวกเจ้าหน้าที่จะเข้าใจ กลับโกรธเพราะเพิ่งรู้ชุดข้อมูลนี้ก่อนจะลุกหนีไป ส่วนเจ้าหน้าที่คนที่เหลือ เมื่อรู้ชายที่สายข่าวไปคุยด้วย คือรองประธานอาวุโสของ IBBC ก็สั่งให้ทั้งคู่เลิกยุ่งกับธนาคาร แถมยังจี้ใจดำเรื่องประวัติของลูอิสอีก นั่นจึงทำให้เขาโกรธมาก เมื่อลูอิสกลับมายังที่พัก ก็ค่อยๆนึกถึงอดีตจนจำได้ว่าก่อนสายข่าวจะข้ามถนน ได้มีชายน่าสงสัยคนหนึ่งเดินผ่านด้านหลังของสายข่าวไป ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ปรึกษาของธนาคาร IBBC ได้นัดพบชายคนที่เดินผ่านสายข่าว และจากการพูดคุยกันเลยได้รู้ หมอนี่คือมือสังหารระดับพระกาฬ ส่วนงานต่อไปที่จะให้มันทำคือการสังหารเข้าวีนี่ ดาลูอิสเมื่อพบหลักฐานชิ้นใหม่ก็บอกเพื่อนร่วมงานว่าไปเจอข่าวรองประธานอาวุโสของ IBBC เสียชีวิต ซึ่งคำให้การของโจนัสดันขัดกับการสืบสวนของตำรวจ ดังนั้นจึงจะไปสอบสวนโจนัสด้วยตัวเอง โดยไม่ฟังคำทัดทานจากเพื่อนเลยณสำนักงานใหญ่ IBBC แทนที่ลูอิสจะได้เจอกับโจนัส กลับได้เจอทนายของโจนัส และเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกนายหนึ่งแทนทำให้เขาโมโห แต่ก็ไม่มีทางเลือก จึงบอกเรื่องโจนัสให้การขัดกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ด้วยเลยหยิบเอกสารขึ้นมาดูก่อนบอกสำนวนขั้นต้นผิดพลาดคือระบุเวลาผิดทำให้เขาเจ็บใจที่คว้าน้ำเหลว ส่วนเอเลนอร์ก็พยายามติดต่อภรรยาของรองประธานอาวุโส ซึ่งทีแรกหล่อนก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือ แต่พอเธอตื้อมากเข้าก็บอกถ้าอยากรู้ความจริงให้ไปหาคาวินี่ ต่อมาลูอิสกับเอเลนอร์ก็ทำเรื่องขอพบคาวินี่ ซึ่งก็ต้องไปเจอคาวินี่ในงานปราศัยหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดี และขณะรอเขาก็ได้รู้ เธออ่านประวัติของเขาแล้วว่าเขาทำงานพลาดนำพยานเท็จมาสอบปากคำจนคดีถูกยกฟ้อง เขาเลยแย้งว่าเขาโดนรองผบ.สั่งให้ถอนพยานต่างหาก แล้ว3 วันหลังจากนั้นพยานก็ลดความเสียชีวิต เมื่อทั้งคู่ได้เจอคาวินี่ เอเลนอร์ก็สงสัย ทางธนาคาร IBBC จะสั่งซื้อขีปนาวุธและระบบนำวิถีจากคาวินี่ไปทำไม คาวินี่จึงอธิบาย บริษัทของตนเป็นหนึ่งใน2บริษัทที่ผลิตโวคอน ส่วนอีกบริษัทเป็นของซูเน่ และตอนนี้ทาง IBBC ก็อยากจะผูกขาดการเป็นนายหน้าขายขีปนาวุธที่ผลิตจากจีนให้กับโลกที่3 ซึ่งที่ทำก็ไม่ใช่เพื่อกำไร แต่เป็นเรื่องต้องการอำนาจควบคุมหนี้สินที่เกิดจากความขัดแย้ง ส่วนลูอิสก็สงสัยทำไมคาวินีถึงบอกเรื่องนี้กับทั้งคู่ จนได้รู้คาวินีกลัวที่ทาง IBBC จัดการกับรองประธานอาวุโสที่ตนสนิทสนมนั่นเอง ขณะลูอิสกับเอเลนอร์กำลังคุยปรึกษากัน ก็พบคาวินีถูกลอบสังหารทำให้ทั้งคู่ตกใจ ส่วนผู้กองที่เหมือนรู้เหตุการณ์จะเกิดขึ้น ก็รีบขึ้นไปยังตึกต้องสงสัย จากนั้นก็พบคนร้ายอยู่ในห้องจึงรีบจัดการ และนำปลอกกระสุนอีกหนึ่งนัดที่เตรียมไว้ออกมาวาง ส่วนลูอิสที่วิ่งมายังจุดเกิดเหตุ ก็เจอผู้ต้องสงสัยอีกคน จึงรีบวิ่งไล่ตาม แต่สุดท้ายก็คลาดกับมันจนได้ ด้านโจนัสขณะเจรจากับลูกค้า ทางเลขาก็เข้ามาแจ้งว่ามีการประชุมด่วน จากนั้นทนายก็บอกข่าวคาวินีถูกลอบสังหาร ที่ปรึกษาเลยเสนอให้ระงับการซื้อขายสินค้าจากบริษัทของคาวินีแต่อีกหลายคนก็เสนอให้รีบเจรจากับลูกๆของคาวินีตามแผนทว่าโจนัสก็เลือกที่จะเลื่อนการเจรจาออกไปก่อน ด้านลูอิสกับเอเลนอร์ที่รู้ข่าวว่าทางการสงสัยกองทัพคู่อริเป็นคนจัดการคาวินีก็ไม่เชื่อ เลยพยายามใช้เส้นสายจนสามารถไปสำรวจยังจุดเกิดเหตุได้ ซึ่งลูอิสก็พบรอยกระสุนมี2นัด และถ้าดูจากวิถีกระสุนนัดหนึ่งมาจากห้องที่จัดการคนร้าย ส่วนอีกนัดมาจากดาดฟ้า เมื่อทั้งคู่ขึ้นมาบนดาดฟ้า ลูอิสก็เดามีมือปืนสองคน และคนบนดาดฟ้าเป็นคนยิงคาวินีแต่เอเลนอร์ก็อ้างทางตำรวจคงไม่เชื่อ เพราะปลอกกระสุนทั้งสองนัด พบที่ห้องของคนร้าย ลูอิสเลยเดินสำรวจไปรอบๆ จนเจอกับรอยเท้าปริศนา ซึ่งพอเทียบกันแล้วก็เป็นรอยเดียวกับที่เขาพบในคดีลอบสังหารรองประธานอาวุโสของ IBBC สักพักเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลก็เสริม ว่ารองเท้านี้เป็นชนิดพิเศษที่สั่งตัดสำหรับคนใส่เหล็กด้ามขา ทันใดนั้นผู้กองที่รับผิดชอบคดีคาวินี่ก็เข้ามาด่าทุกคน และสั่งให้หยุดทำคดีทันที แต่ลูอิสก็ไม่สน จนทางตำรวจที่ร่วมมือด้วยบอกอัยการได้เรียกตัวทั้งคู่กลับนิวยอร์กขณะทั้งคู่อยู่ที่สนามบิน เมื่อเอเลนอร์เห็นเจ้าหน้าที่สนามบินกำลังตรวจโลหะก็นึกอะไรขึ้นมาได้ ว่าคนร้ายที่ใส่เหล็กด้ามขาผ่านจุดตรวจสนามบินไม่ได้แน่ๆ ดังนั้นจึงไปขอดูกล้องวงจรปิด จนเจอคนร้ายหรือมือสังหารในที่สุด และมันก็กำลังบินไปที่นิวยอร์ก เมื่อทั้งคู่มาถึงนิวยอร์กก็พบนักสืบกับคู่หูรออยู่แล้ว จากนั้นนักสืบก็ยื่นภาพถ่ายของมือสังหารให้ดู ซึ่งคู่หูก็เดามันคงอยู่ในเมืองนี้ เนื่องจากทาง FBI ให้ข้อมูลมาว่า รองเท้าของมันผลิตขึ้นโดยสถาบันศัลยกรรมกระดูกไอแซคสัน ดังนั้นทั้งหมดเลยแยกย้ายกันไปทำงาน ดาลูอิส นักสืบและคู่หู ทั้งสามคนไปหาหมอไอแซคสัน ซึ่งทีแรกหมอก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือ แต่พอโดนลูอิสหลอกว่ามีคนจะมาทำร้าย ก็ยอมให้ความร่วมมือในที่สุด ส่วนเอเลนอร์ก็ไปหว่านล้อมอัยการจนอัยการใจอ่อน ยอมให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนโจนัสเมื่อทีมงานแจ้งว่าลูอิสกับเอเลนอร์กำลังระแคะระคาย และดูเหมือนจะมีเบาะแสของมือสังหารก็หนักใจ ที่ปรึกษาจึงเสนอให้อย่าผลีผลามเหมือนเคย ต่างจากคนที่เหลือ เพียงแต่รอบนี้โจนัสเลือกที่จะเชื่อทีมงานที่เหลือมากกว่า หลังพวกลูอิสดูข้อมูลคนไข้ของหมออยู่นาน ในที่สุดก็เจอรายชื่อผู้ต้องสงสัย จึงรีบติดต่อบริษัทแท็กซี่ที่มันใช้บริการเพื่อหาที่อยู่ ซึ่งพอรู้ก็รีบเดินทางไปที่นั่น โดยที่เอเลนอร์โทรมาบอกนี่เป็นโอกาสสุดท้ายก่อนที่อัยการจะโยนไปให้คนอื่นรับผิดชอบ เมื่อพวกลูอิสมาถึง ก็พบมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่า เลยแยกกันเดินตรวจดูรอบๆ แล้วขณะคู่หูไปหาอะไรกิน ก็เจอมือสังหารเขาจนได้ ทั้งสามคนเลยเดินตามมันไป ซึ่งก็ต้องตามอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้มันสงสัยหรือเจอตัว จนเห็นมันหยุดโทรศัพท์สักพัก ก่อนจะเดินไปที่โดมทรงกลมณโดมทรงกลม เมื่อพวกลูอิสเห็นมือสังหารเดินเข้าไปด้านใน ก็รีบตามเข้าไป สักพักลูอิสก็ได้เห็นมือสังหารไปนั่งคุยกับที่ปรึกษา ส่วนที่ปรึกษาสาเหตุที่มาพบมันก็เพื่อให้มันไปจัดการกับลูอิส หลังมือสังหารกับที่ปรึกษาคุยธุระเสร็จลูอิสก็บอกให้คู่หูตามที่ปรึกษาไปส่วนมือสังหารพอเดินออกมาก็เห็นเงาของลูอิสกับนักสืบลูอิสที่รู้ตัวจึงรีบออกไปจับกุมทว่าขณะมันชูมือทั้งหมดก็โดนกระหน่ำยิงและโดยที่พวกนั้นมีมากกว่ามือสังหารจึงเสนอให้ร่วมมือกันเพราะพวกนั้นคงถูกจ้างจาก IBBC เพื่อมาจัดการมาและลูอิส ลูอิสรู้อย่างนั้นเลยยอมร่วมมือด้วยแต่สักพักทั้งคู่ก็พลาดท่าลูอิสเลยยิงโคมระย้าด้านบนแล้วพอเห็นพวกมันตกใจเขาก็ฉวยโอกาสนั้นพามือสังหารนี่ออกมาทว่ามันก็ไม่รอดนั่นเลยทำให้เขาเจ็บใจมากด้านเอเลนอร์เมื่อมาพบลูอิสแล้วเห็นเขานั่งหมดอาลัยตายอยากก็ปลอบและบอกเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ต่อมาทั้งคู่ก็ไปเจอคู่หูลูอิสเลยได้รู้คู่หูจับที่ปรึกษาไว้ได้ดังนั้นเขาเลยเข้าไปกล่อมให้ที่ปรึกษายอมร่วมมือรวมถึงได้รู้ด้วยว่าที่ปรึกษาเป็นถึงอดีตนายพลชื่อดังพร้อมสงสัยทำไมถึงไปร่วมมือกับคนพวกนั้นที่ปรึกษาเลยบอกเมื่อก่อนตนก็เคยเป็นแบบลูอิสที่ซื่อตรงมุ่งมั่นมีเป้าหมายแต่พอได้ไปรู้ความจริงชีวิตก็เล่นตลกพลิกผันจนต้องเข้าร่วมกับพวกนั้นเขาเลยแย้งว่าชีวิตของเราเราเลือกเองได้ทำให้ที่ปรึกษาขำเพราะความยุติธรรมที่เขาตามหามันไม่มีอยู่จริงเนื่องจากทุกฝ่ายไม่ว่าจะ CIA รัฐบาลต่างๆหรือทุกองค์กรต่างเกี่ยวข้องกับ IBBC เพื่อดำเนินธุรกิจสีเทาต่อไปได้และถ้าเขาอยากโค่น IBBC จริงเขาไม่สามารถเล่นตามกระบวนการทางกฎหมายได้และถ้าทำก็จะมีผู้บริสุทธิ์ติดร่างแหไปด้วยนั่นจึงทำให้ลูอิสลังเลอยู่พักใหญ่ก่อนเดินออกไปบอกเอเลนอร์ให้กลับไปซะเพราะเขาจะร่วมมือกับที่ปรึกษาซึ่งทีแรกเธอก็ไม่ยอมแล้วเสนอให้หาทางอื่นแต่เขาก็ยืนยันคำเดิม ขณะทนายจะเซ็นสัญญากับลูกๆของคาวินี่จู่ๆลูกน้องก็เชิญทนายออกไปข้างนอกและบอกให้ตามมาทำให้ทนายงงๆแต่ก็ยอมทำตามที่ขอสักพักก็ถูกจัดการเลยได้รู้ลูอิสมาบอกความจริงกับลูกๆว่าคาวินี่ถูก IBBC จ้างไปเล่นงานส่วนโจนัสที่ปรึกษาได้มารายงานว่าทนายหายตัวไปซึ่งคาดว่าคงถูกเก็บทีมงานเลยเดาลูกๆของคาวินี่คงรู้เรื่องแล้วดังนั้นเลยจะหันไปเจรจากับซูเน่เพื่อซื้อวอลคอนแทนบริษัทของคาวินี่โจนัสเลยอยากพบซูเน่โดยด่วนเพื่อเจรจา ที่ปรึกษาเลยบอกเร็วสุดคือพรุ่งนี้ และพอที่ปรึกษารู้โจนัสจะไปแน่ ก็แอบโทรไปบอกเรื่องนี้กับลูอิสณตุรกีขณะโจนัสกับที่ปรึกษารอพบซูเน่ที่ปรึกษาก็ขอตัวเข้าห้องน้ำเพื่อแอบพบกับลูอิสโดยทั้งคู่วางแผนบันทึกเสียงโจนัสไว้เป็นหลักฐาน เพราะถ้าเรื่องนี้แดงขึ้นมาแล้วทุกฝ่ายรู้จรวดใช้การไม่ได้ พวกนั้นจะยกเลิกใบสั่งซื้อ ทีนี้ IBBC ก็เจอเจ๊งทว่าจังหวะที่ซูเน่คุยกับโจนัสดันไปคุยกันที่ชั้นใต้ดินทำให้เสียงบันทึกมีคลื่นรบกวน เขาจึงพยายามเดินเข้าไปใกล้ๆ โดยต้องคอยหลบกายของซูเน่แต่พอถึงจังหวะสำคัญ กาดกระดันเห็นเขาเข้าจนได้ เขาจึงถูกลากออกมาทำให้เขาเจ็บใจมาก เมื่อโจนัสคุยเสร็จก็จะกลับทันที แต่พอเห็นที่ปรึกษาถูกจัดการก็ตกใจ ส่วนลูอิสเขาที่ต้องการหลักฐานมัดตัวโจนัสจึงโผล่มาให้โจนัสเห็น โจนัสที่เห็นลูอิสเลยคิดว่าเป็นมือปืน ดังนั้นจึงวิ่งหนีปะปนไปกับฝูงชน สักพักก็หนีขึ้นไปบนหลังคา แต่ก็หนีลูอิสไม่พ้น โจนัสรู้อย่างนั้นจึงหันมาถามลูอิสเป็นใคร และเมื่อโจนัสรู้ลูอิสต้องการจัดการตนเองเพื่อความยุติธรรม ก็บอกถึงจัดการตนไปก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะจะมีนายธนาคารคนอื่นขึ้นมาแทนที่ และทุกอย่างจะดำเนินต่อไปตามเดิม ส่วนสิ่งที่ลูอิสเจอได้คือความสะใจเท่านั้นทำให้ลูอิสลังเลทันใดนั้นโจนัสก็ถูกยิง โดยฝีมือของนักฆ่าที่ทางลูกๆของเขาวินนี่จ้างมาจัดการที่ปรึกษากับโจนัส ลูอิสที่เห็นภาพตรงหน้าจึงเจ็บใจที่สุดท้ายตนเองก็ทำอะไรไม่ได้เลย ก่อนจบข่าวได้รายงานการเสียชีวิตของโจนัส ส่วนทาง IBBC ก็แต่งตั้งประธานขึ้นมาใหม่ และดำเนินธุรกิจสีเทาตามเดิม แต่ด้วยการขยายตัวที่รวดเร็ว จึงนำไปสู่การสอบสวนทางด้านการเงิน โดยมีเอเลนอร์เป็นผู้นำทีมสอบสวน สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของตำรวจสากลชื่อลูอิสที่ร่วมมือสืบสวนกับเอเลนอร์ผู้ช่วยอัยการเขต เรื่องธนาคาร IBBC มีส่วนพัวพันกับการค้าขายของผิดกฎหมายกับโลกที่ 3 แต่ยิ่งสืบก็ยิ่งเจอต่อ ทั้งคู่จึงทำทุกวิธีทางเพื่อโค่นล้ม แต่ดูเหมือนการกระทำนั่นจะเป็นได้แค่แรงกระเพื่อมเล็กๆ ในท้องทะเลเท่านั้น ก็จบแล้วนะครับกับหนัง The Internationals หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.5 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ